ครับการแข่งขันฟุตบอลกีฬาระหว่างโรงเรียนครับรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับประเภทกประจำปีการศึกษา 2566 ครับ หรือเรียกชื่อสั้นๆว่า กรมพละศึกษาเดลีนิวส์คัพครับ โดยฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับจะทำการแข่งขันกันครึ่งเวลาละ 40 นาทีเท่านั้นนะครับ เนื่องด้วยต้อง save ทางด้านร่างกายของน้องๆนักกีฬาด้วยครับอายุเพียง 16 ปีเท่านั้นครับ อายุ 16 ปีแต่ว่าความสามารถและก็ ความกล้าหาญของน้องๆนี่สวม ชุดประจำโรงเรียนลงมาแข่งนี่ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจของน้องๆในสนามด้วยครับทั้ง 22 คนครับ เริ่ม battle ครับ คู่ระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับพบกับโรงเรียนปทุมคงคาครับ จังหวะแรก เสียฟาวไปก่อนครับ 8 วินาทีเท่านั้นครับผู้ตัดสินวันนี้ครับ ทีทัศน์ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหตรงกรอบครับแต่ว่ายังไม่ผ่านมือของทีทัศน์ครับ ได้ทักทายก่อนครับทางฝั่งปทุมคงคาครับ ภาพช้ากันนี้ครับ ได้บรรจงปั่น ให้เข้ากรอบก่อนนะครับจังหวะแรกของเกมนี้ครับปทุมคงคา ศักดิ์สิทธิ์ แทงมาให้ตรงนี้แล้วลองยิงโอ้โห ชนเสาครับไม่ได้ครับ โอ้โหโอกาสจะขึ้นนำของสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ โอ้ยิงตรงนี้ครับผู้รักษาประตูได้แค่เซฟด้วยสายตาเลยครับดูภาพช้าครับ จังหวะแทงหลุดมาตรงนี้ครับโอ้โหแล้ว ได้ลองกดครับแต่ว่าบอลยังไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองครับสำหรับ หมายเลข15ก็ดูตรงนี้กันอีกครั้งครับ ไหลมาแล้วได้สะบัดตรงนี้ บอลมันโอ้โหค่อยๆกลิ้งแต่ว่าไปชนเสาอะไรครับสำหรับสวนกุหลาบเสียบอลตรงกลางสวนกุหลาบจะโต้ขึ้นมา มีพื้นที่ด้วยครับ ปริศตามช่องแล้ว 1-2 คืนมาปริศริมเส้น วนกลับมาลองซัดลูกดีบอลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับของสวนกุหลาบ แฟนๆในสนามเริ่มปลุกเร้ากันแล้วครับ นี่ครับโอ้โหต้องชมความขยันเลยครับของปริศครับ ไปแย่งบอลมาแล้วบอลมาเข้าทาง น่าจะหมายเลขนี่โอ้โหต้องชมปริศครับปั๊มมาแล้ว ไหลให้เพื่อนตรงนี้ได้วิ่งมาซัดเลยครับ เป็นชินพลบุญมากครับได้จบสกอร์เมื่อสักครู่ครับ ฉลับออกหลังไปครับ เปิดเข้ามาแล้วชินพงศ์ได้ซ้ำลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ ประตูแรกของทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้วครับสำหรับนัดเปิดสนามครับ สวนกุหลาบวิทยาลัยครับ อู่ขึ้นนำเร็วแบบนี้ครับน่าสนใจเลยครับ พลาดยากครับ หมายเลข3ครับบุญญภพขุนศรีครับ นี่ครับหูจังหวะยิงตอนแรกเลยเหมือนจะแป๊กไปแล้วครับสำหรับชินพงศ์ครับแต่ว่าบอลมันยังไปเข้าทางบุญญภพเลยครับ โอ้โหซ้ำตรงนี้แล้วไปฉลับครับ ยืนยันครับเป็นประตูของบุญญภพขุนศรีครับ พยายามจะไปกับบอลเองแล้วโดนเข้าช้าเมื่อสักครู่ครับ เอาแล้วหลุดมาครับ ปั๊มชนะด้วยครับบุญมนัสแล้วยิงตรงนี้โอ้โห แถวสองยิงเรียบร้อยครับ1-1แล้วครับ โอ้โหใน ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของครึ่งเวลาแรกเลยครับ1-1ไปแล้วครับ แฟนๆปทุมคงคาวันนี้ได้เฮกันแล้วครับดูภาพช้ากันก่อนครับจังหวะยกมาให้ตรงนี้ครับ บุญมนัสใจเมืองครับ มีเวลาได้ล็อกตรงนี้เอาชนะมาได้ครับ โอ้โหแล้วได้บรรจงปั่นโอ้โหเสาแรกฉกไม่ถึงแต่ว่าบอลยังมีตัวสองครับ ปทุมคงคาตามมาซ้ำในตรงนั้นก็พลาดยากเลยครับ โอ้วิ่งตามมายิงตรงนี้ครับ หมายเลข17ครับ ทางด้านธีทวัฒน์เพชรลักษณ์ครับ โอ้โหจมูกไวมากๆครับ ตามมาซ้ำแล้ว ด้วยความแรงของบอลเลยครับ นี่ครับโอ้โห พยายามจะมาเซฟเหมือนกันครับทางด้านธีทัศน์ครับแต่ว่า ด้วยระยะมันใกล้เหลือเกินเลยครับ เอาไม่อยู่ครับ1-1ครับ โดนแย่ขาสกัดเมื่อสักครู่ก็ได้ฟรีคิกเลยครับสวนกุหลาบ แล้วปั่นลูกนี้บอลชนคานครับโอ้โห จังหวะสองในกรอบเคลียร์มาได้ครับ โอ้โหและเป็นจิรเมธครับลองปั่นด้วยขวาแต่ว่าบอลไปชนคานครับ โอ้โหได้ทักทายน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโรงเรียนสวนกุหลาบครับ นี่ครับจิรเมธครับ ปั่นแล้วโอ้โหคานสนั่นเลยครับ มุมหลังประตูน่าจะเห็นได้ชัดครับจิรเมธครับ ปั่นอ้อมกำแพงมาแล้ว ข้ามกำแพงมาแต่ว่าบอลยังฮุกลงช้าเกินไปครับจิรเมธ ไปผู้ตัดสินอาจจะไม่ทันแล้วตรงนี้ ขึ้นมาประตูคงคาแล้วลองยิงโอ้โหยังเบาเกินไปครับ ทีทัศน์ยังอยู่ตรงนั้นเลยครับขึ้นมา แล้วผิวมาตรงนี้บอลออกหลังไปแล้วครับ เอาแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ หัวจะมองไม่ชัดแล้วได้ยิงตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้ต้องดูหน่อยครับจังหวะ เมื่อสักครู่ครับผู้ตัดสิน ไม่มีสัญญาณธงก็ต้องเล่นกันต่อครับ แล้วได้ลองจบเมื่อสักครู่ครับนี่ครับดูภาพช้ากันหน่อยครับจังหวะ ได้ลองกดเมื่อสักครู่ของ ปทุมคงคาครับแต่ว่าโอ้โหยัง ไม่ตรงกรอบครับข้ามคานออกไปครับเป็น ปทุมคงคาเอาบอลไปได้ กลางสนามมองมาด้านกว้างแล้วตามมาเล่นบอลถึงด้วยเปิดตัดมาตรงนี้ ให้เป็น ตั้งเตะจากผู้รักษาประตูเลยครับ บอลล้มลงหลังไปแล้วผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดจบการแข่งขันในช่วง ครึ่งเวลาแรกครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ยังเสมอกับโรงเรียน ปทุมคงคาอยู่ด้วยสกอร์1-1ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมารับชมความมันกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ ผู้ตัดสินก็กำลังเช็คความ พร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมอยู่ครับ กล้องจับมาครับเบอร์17ครับเมื่อสักครู่ครับ โดดเด่นมากๆครับแล้วเริ่ม battle ในครึ่งเวลาหลังครับ ครึ่งแรกนี่สวนกุหลาบออกนำไปก่อนนะครับก่อนจะมาโดนโรงเรียนปทุมคงคาครับตีเสมอได้ครับ ต้องมาดูกันนะครับว่าในช่วง 40 นาที ในครึ่งหลังแบบนี้ครับทั้งสองทีมจะทำได้ ดีมากน้อยแค่ไหนครับพยายามจะบิวอัพขึ้นมาครับสวนกุหลาบครับ วางขึ้นหน้ามาแล้วอ้าวบอลตกพื้นแล้วแตะเข้ามาในกรอบยิงโอ้โห ไม่ได้ได้ยังไงครับ จังหวะได้ลองหยุดไปยิงเมื่อสักครู่ครับทางด้านนิติกรครับ โอ้เจ้าตัวละเสียดายเลยครับ นี่ครับดูภาพช้าครับโอ้แตะหลบมาแล้วครับนิติกรครับแล้วโล่งๆเดี่ยวๆกับผู้รักษาประตูครับโอ้โหยิงหลุดเสาแรกไปอย่างน่าเสียดายครับ โอ้แกแตะหลบมาได้สุดยอดมากๆครับก่อนที่จะยิงตรงนี้ครับโอ้โห พลาดโอกาสทองขึ้นนำไปเลยครับทางฝั่งสวนกุหลาบครับ ก็ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยเลยครับอัครวิน เล่นสั้นมาครับ ปทุมคงคา ไหลให้เพื่อนแล้วตรงกลางโดนปีกแก้มาก่อนยังได้ ยัดตามช่องมาถึงด้วยครับ เปิดมาแล้วตรงกลางได้ช้าลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ปทุมคงคาครับแซงทางด้านสวนกุหลาบวิทยาลัยไปแล้วครับ1-2ครับ จากหมายเลข5ครับ chanatnan รักเพื่อนครับโอ้โห แฟนๆบนอัศจรรย์เลยครับปทุมคงคาโอ้โหมีทั้งนักเรียนและก็ ผู้ปกครองครับได้เฮกันเป็นครั้งที่2แล้วครับ เนี่ยโหจังหวะไหลให้ตรงนี้ครับไม่ออฟไซด์ครับ แล้วแทงต่อมาให้เพื่อนจังหวะตรงนี้เลยครับ มีพื้นที่ให้ได้ลองยกมาแล้วโอ้โห chanatnan ครับ โขกจ่อๆแบบนั้นนะครับ นี่ครับยกมาในกรอบ6หลาครับ ไม่มีใครตามมาประกบเลยครับ chanatnan ครับ ชาร์จจ่อๆก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหดีดด้วยซ้ายครับของ chanatnan ครับ1-2นะครับที่โรงเรียนปทุมคงคาครับ พลิกแซงสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ จะไปเองแหละครับ โดนลุมอยู่3คนไม่ไหวเลยครับ สุพเนตรแล้วจุดพลุขึ้นมาธีรเทพความใหญ่ธีรเทพแล้วตีตรงนี้โอ้โห อาศัยความใหญ่แล้วเบียดแย่งจนได้เหลี่ยมยิงเลยครับทางด้าน ธีรเทพรัฐาพลครับแต่โอ้โหจังหวะจบสกอร์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เห็นผู้รักษาประตูออกมาไกลแล้วพยายามจะชิปหนีครับแต่ว่าโอ้โหบอลยังข้ามคานออกไปไกลเลยครับทางด้านธีรเทพครับ นี่ครับบอลตกพื้นแล้วโอ้โหความใหญ่ของธีรเทพครับ หาเหลี่ยมจนได้ยิงเลยครับ โอ้โหแต่ว่า13ครับ ลิสกีครับ ฟรีคิกครับระยะได้ลุ้นเลยครับสำหรับสวนกุหลาบครับในช่วงท้ายแบบนี้ครับ น่าสนใจครับ ข้ามหลอกแล้วลองปั่นลูกนี้บอลโอ้โหชนคานครับ ยังไม่ได้ประตูเสมอครับสวนกุหลาบ จังหวะ2ลุยขึ้นมาแล้วข้ามฟากมาโล่งๆในกรอบ แล้วยังไม่ได้เรียบยิงตรงนี้โอ้โห ข้ามคานออกไปครับ ทางด้าน ปุญญภพครับโอ้โห สองจังหวะซ้อนๆของสวนกุหลาบในช่วงท้ายของทดเวลาครับนี่ครับปุญญภพครับ แตะมาหาช่องแล้วลองยิงดูตรงนี้ครับ โอ้โหช่องมันไม่มีแล้วครับ แล้วนี่ครับจังหวะ ฟรีคิกตรงนี้ก็โอ้โหชนคานอีกครับแล้วจบเกมครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง โรงเรียนปทุมคงคาชนะโรงเรียนสวนกุหลาบ
จบเกมครับ
2-1
โรงเรียนสวนกุหลาบ วิทยาลัยครับแพ้ให้กับโรงเรียนปทุมคงคาไปด้วยสกอร์1-2ครับ